สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูเมย์นะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนาที่เรารู้จักกัน ทำให้เด็กๆไม่ได้มาโรงเรียน และหยุดเรียนไป วันนี้คุณครูได้ทำคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ในช่วงวันหยุดกันค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยกีฬาพาสนุก วันนี้คุณครูมีนิทานมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นิทานอีสปเรื่อง กระต่ายกับเต่า ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีเต่าตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอย่างสบายใจ มันเดินมาเรื่อยๆ ก็มาเจอกับกระต่ายตัวหนึ่งที่ชอบโอ้อวดว่าเป็นผู้วิ่งได้เร็วที่สุด กระต่ายเห็นเต่ากำลังคลานต้วมเตี้ยมอย่างช้าๆ กระต่ายจึงหัวเราะเยาะเย้ยแล้วพูดว่า
นี่เจ้าเต่า ถ้าเจ้าเดินช้าอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะกลับถึงบ้านละนี่
เจ้าเต่าจึงตอบกลับไปทันทีว่า
ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน เราลองมาวิ่งแข่งกันไหมล่ะ แล้วข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู
กระต่ายมั่นใจว่าเต่าไม่มีทางเอาชนะตนได้จึงรับคำท้าและหัวเราะเยาะเย้ยเจ้าเต่าว่า
อย่างเจ้านี่นะ เจ้าชนะข้า ไม่ดูตัวเองซะเลยว่าตุ้มเตี้ยมแค่ไหน
วันรุ่งขึ้น เต่ากับกระต่ายก็มายังจุดที่นัดกันไว้ โดยมีเจ้ากระรอกเป็นผู้ปล่อยตัวการแข่งขัน เมื่อการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น กระต่ายวิ่งอย่างสุดฝีเท้าเพื่อให้ไปถึงเส้นชัย ส่วนเจ้าเต่าก็พยายามคลานไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ในขณะที่เจ้ากระต่ายวิ่งไปจนใกล้ถึงเส้นชัย แล้วก็คิดว่าอย่างไรเสียตนก็เป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน กระต่ายจึงหยุดพักอยู่ใต้ต้นไม้และเผลอหลับไป เต่าคลานต้มเตี้ยมมาถึงเส้นชัย ในที่สุดเจ้าเต่าก็เป็นผู้ชนะ ส่วนเจ้ากระต่ายที่เผลอหลับเมื่อตื่นขึ้นก็รู้ว่าสายเกินไป และเป็นผู้แพ้ไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความประมาทย่อมนำมาซึ่งความผิดหวัง ส่วนผู้ภาคเพียรพยายามย่อมประสบความสำเร็จ
จบไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเป็นยังไงคะสนุกไหมทีนี้คุณครูอยากทราบว่าเจ้ากระต่ายและเจ้าเต่าแข่งขันกันด้วยกีฬาอะไรคุณครูจะให้เด็กๆลองนึกเป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะคะ เอ๊เด็กๆตอบได้กันไหมเอ่ยคุณครูเฉลยนะคะกีฬาที่เจ้าเต่าและเจ้ากระต่ายแข่งขันกันนั่นก็คือกีฬาวิ่งแข่งนั่นเองค่ะแล้วเด็กๆรู้จักกีฬาประเภทอะไรบ้างวันนี้คุณครูเมย์จะมาสอนให้เด็กๆรู้จักประเภทของกีฬากันค่ะพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประเภทของกีฬาจะแบ่งตามชนิดของกีฬา ประเภทที่หนึ่งกีฬาทางบกประเภทที่สองกีฬาทางน้ำตัวอย่างของประเภทที่หนึ่งกีฬาทางบกได้แก่การวิ่งเปรี้ยววิ่งผลัดวิ่งแข่ง ฟุตบอลส่งบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลกีฬาชักเขย่อเป็นต้นส่วนกีฬาทางน้ำก็ได้แก่กีฬาว่ายน้ำกีฬาพายเรือกีฬาเจ็ตสกีเป็นต้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้กีฬามากมายเลย เอ๊ะมีกีฬาอะไรที่เด็กๆรู้จักนอกเหนือจากกีฬาที่คุณครูพูดไหมคะ เด็กๆช่วยบอกคุณครูหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูเมย์แล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ